พบกับเปรี้ยวได้ใหม่นะคะทางแอ
5 4 3 2
พบกับเปรี้ยวได้ใหม่นะคะ ในรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3ทาง AS Channel True Vision 65 ค่ะ วันนี้ได้มา บ๊ายบายไปกันนะคะ ฮะ อะไรนะ ภารกิจเหรอเฮ้ย ได้ได้ได้โอเคนะค่ะค่ะค่ะ พี่พรุ่งนี้ไปเนี่ยเขาต้องรีบปิดร้านแล้วเนี่ยสองอัน
ตัง 105แล้ว
พี่ตุ้ยเดินตามเลยค่ะ แล้วก็สวัสดีกับกล้อง เดินตามเปรี้ยวเหมือนแบบเฮ้ยหายไปไหนอะ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวข้ากระจกเขาอีก
โอเคค่ะ
แล้วถอดเสื้อถ่ายมาเลย
นี่ไงก็ผมจะใส่ทับหนึ่งตัวแล้วก็อันนี้ใส่ทับอีกตัวใส่แว่นแล้วมีความอะไรรองเท้า 3 ชิ้น เอาอะไรบ้างกระเป๋า
อยากเต็มกางเกงสวมทับแล้วกันไม่ต้องถอด
ใช่
กางเกงสวมทับ
แล้วก็อันเนี้ยใส่ทับเสื้อดำ แว่นมีอยู่แล้วมีอะไรอีกมีกระเป๋าสะพายไหม
ปั๊มปั๊ม
สนับเข่าที่กางเกงอยู่แล้ว สนับแขนนี่สนับแขนป่ะ นี่สนับแขนมาถุงมือถุงมือถุงมือ
เอาให้เหมือนคนนั้นอะผ้าพันคอด้วย
สะพายเป้สะพายเป้ค่ะติดท้ายสะพายเป้
เอา ไอ้ เอาสีดำมาเป้ไหม เฮ้ย
100 บาท
ไปข้างนอกไหม
ถ่ายกันมาสองเทป แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเดือนนึงถ่ายกี่ที แล้วเดือน เอ๊ะ2 วันเอาไหมอ่ะตังค์
ตอนนี้มันพอจะคิวแต่ว่า ถ้าเกิดให้พี่ยศ
เปลี่ยนผังใหม่อย่างกับช่องสาม
ไม่เอาตังค์เนี่ย
เด้รายการมาเริ่มเลยเดี๋ยวต้องไปของไอ้เปรี้ยวเลยเนี่ยของไอ้เปรี้ยวพาแม่เที่ยว
จีน
อ๋อพูดผิดของไอ้จีน
ใช่จอยนัดไปแล้ววันที่ 4
จอยคือ
เนี่ย
อ๋อพี่เหรอ
พาแม่เที่ยวนะ
ไม่หรอกคือแก ไม่ได้บอกไว้ก่อนไงแล้ว ทะเลนะทะเล อ๋ออีเวลไหนไหมอีเวล
ว่าแบบกว้างๆได้ปะ
น้องกว้างได้แต่ตอบไม่ได้เลย ไม่ถ่าย ไปอีกทีนึงก็ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ละมีกว้าง
มันเจ๋งเลยเนาะ
บ้า บ้าไปแล้ว ต่ออะไรขนาดนี้
ก็ให้พี่เขาเมคราคาแบบลงเลย
บ้าเดี๋ยวลูกค้าดูแล้วมาซื้อ
ไอ้สักแบบเหลือสัก5,000เนี้ย
เสื้อกรอบ1,500
เมคไปอย่างงี้เดี๋ยวพี่ได้นี่ด้วยไงดูแล้วของถูกเนี่ยคนจะได้มาร้าน
แล้วมาซื้อจริงมันไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวบอกร้านให้กระจ่างเลยว่าอยู่ซอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่ จัดเลยเมื่อกี้ผมช่วยไปนิดนึงนะ เดี๋ยวย้ำมึงก็ย้ำเขาหน่อยเนี่ยเห็น character เขาเนี่ยมึงก็โดนยิงเหมือนปืน
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ตีออนไลน์
เนี่ยไฟฉายตีตาแตก
ปกติเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมว่าแต่งเนี่ยเป็นนายแบบ
ก็รองเท้าเหลือ1,000
แต่ง
เฮ้ยรองเท้าลดไป100
ทีก็ ตำรวจทหารก็มาที่นี่อะไร
ลดไป 100
อ๋อ
แล้วถ้าทีมบีบีกันเนี่ยก็จะเป็นทีมของเราเยอะที่สุด
ตำรวจ
1,150 เอากางเกง
แล้วต่อไปครับต่อแหลกร้าน บอกร้านนี้ใจดี
กางเกง 500เสื้อเกาะ 1,000
จริงเปล่าพี่เราให้จริงอ่ะ
ให้จริงไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้ราคาเต็ม
มันราคามันไม่ได้เลยอะแต่ละชิ้นนี่เราแบบ
เสื้อเกาะ เกาะ 3,500เสื้อเกาะ1,000กางเกง500รองเท้า700ถุงมือ150
หมายถึงว่า
แล้วต้นขา700เป็นเท่าไหร่
ถ้าเอาจริงอะไม่ได้ ถ้าตอบแบบ ถ้าเอาจริงไม่ได้
6,500 3,500ได้ไหม โอเคพอได้
6,550ลดเหลือ3,500
เออเนี่ยเมื่อกี้จะเล่าให้ผมฟังผมเคยฟังที่ไหนวะมันทำไงมันกินยังไง
แต่ได้รูปพี่ตุ้ย
มัน อ๋อได้รูปเอาโอเคเราก็ถือว่าเราถ่ายรูปคู่แล้วกันอะไรเงี้ย
ใส่น้ำแล้วมันก็กินได้เลยเหรอไม่ต้องร้อนไม่ต้องน้ำร้อนเหรอ
รูปคู่แต่ว่าพี่ขอเอารูปตุ้ยแปะไว้ที่ร้านด้วยได้ไหมล่ะ
ถึงแม้พี่จะ
อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้ารถอย่างนี้บางทีมันจะดูเวอร์ไป
ถ้าไม่ได้พี่ไม่ลด
ตายตายเลยพี่
แต่คือแบบว่าได้ดารามาติดรูป
ก็ต้องเอาอะไรแลกเปลี่ยนกัน
มันก็แลกเปลี่ยนกันได้ก็คือ
แต่ถ้าผมเอารูปของคุณนี่มาถ่ายคู่กับผมเนี่ยมาโชว์ที่ร้านได้ไหมอะไรเงี้ย
ที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยว อาจจะไปอัดแล้วก็มา
ครบเลยเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
ใส่หน้าร้านใหญ่ๆหน่อย
แปะที่ร้าน
เรื่องนี้ดู
ตุ้ยได้ไหมล่ะถ้าได้พี่ลดให้
ได้ไหม
200 บาทมีทุกอย่างเนี่ยแล้วมันอร่อยอ่ะ
ตุ้ยก็ เอา
เคยกินปะ
ตุ้ยก็เอาก็เลยโอเค3,500 3ตัว
แค่นั้นใช่ไหม
ก็จะอร่อยเลย
ครับ
ไม่ได้ก็เทสอีกทีแล้ว
ก็พี่จดไหมว่าราคาเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะขึ้นในซูเปอร์ด้วยว่าเสื้อเท่านี้เสื้อนี้
มันจะจำได้ไหมเนี่ย
ชี้
เอาไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องบอกราคาก็ได้เดี๋ยว
สีก็สวย
พี่แค่บอกราคาทั้งหมด 6,550